ไปเข้าไปเข้าไปโหโคตรแหลกเลยเฮียถ่ายคลิปแม่งโคตรแหลกเลยสัตว์ โอเคไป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 ตั้งกันหน้าบ้านเลยตั้งกันหน้าบ้านเลยไวๆครับตั้งกันหน้าบ้านตั้งกันหน้าบ้านไวๆครับไวๆให้แม่งเข้าไปตั้งกันเลยโลกีขึ้นโลกีขึ้นเร็วๆเร็วๆกันหน้าบ้านครับกันหน้าบ้านเร็ว
ผู้ชายอะโลกิผู้ชายหายไปไหนอะ
ๆหายไปไหนอ่ะเร็วๆดิเร็วๆดิไอ้สัตว์ ขึ้นเลย
ต้องเรียกนะแอด ไหลไปตีหินเลย
ไอ้ไหลไปที่หินไอ้ไหลไปที่หินไป
แอดคอมมา
ไอ้ไหลไปที่หินไป ไอ้ไหลตีหินทุกคนไอ้ไหลแอคทุกตัวไหลตีหินทุกคนไปเลยไปเลยไหลไปตีหินสิไอ้สัตว์ยืนน้ำคุยอะไรไอ้เกียนแตกเนี่ยไปตีหินครับ โถ่เอ้ยไอ้ไฟ
วิ่งยังไม่ทันถึง
โอเคโอเคมาเงียบครับเงียบเงียบเงียบมาหน้าบ้านมาหน้าบ้านหลังสองใหม่เอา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 ใหม่แล้วจะบอกนะแอดซัสซินมึงยืนทำถอกระดอคุยอะไรครับไอสัตว์ไม่เข้าไปตีหินกันเนี่ย ไอเย็ดแม่ ไอเหี้ยมาจ่อครับจ่อจ่อจ่อโอเคจ่อครับ3 2 1ไปครับไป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  โอเคโอเคครับไหลไปไหลไปเลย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 ไหลไหลไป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 แอดไปที่หินทุกคนกันหินไอ้ทัดเรียกที่หินครับไอ้ทัดเรียกที่หินทีไอ้ทัดเรียกที่หินกันหินแล้วกันหินจนนาทีสุดท้ายไปเลย โอเคไปเลยครับไปเลยไปเลยวิ่งไปที่ห้องหินไม่ต้องสนใจลายชั้น3กันไหมใครไปดูด้วยใครไปดูด้วยใครทำไมสะท้อนเดี๋ยวกูด่า เข้าไปเลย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  โอเคไม่ต้องขอ AB แล้วครับป่านนี้ตีหินแตกแล้วถ้าเกิดคุณยืนขอ AB เนี่ยไปครับไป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  อมบ้านครับอมบ้าน1 1กิ้ว โอเคจ่อเลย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 ครับจ่อเลยจ่อเลยจ่อเลยวิ่งมาจ่อเขาวิ่งมาจ่อวิ่งมาจ่อไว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 ครั้งนี้ต้องดันแตกนะโอเคนะหัวกิวเตรียมนะหัวกิวเตรียมนะโอเคจ่อครับ3 2 1อ้าวบ้านแตกกำ
เออมันกันแล้วถ้าเดี๋ยวเรียก เฮ้ยใครได้กดไลฟ์ตั้งห้องไลฟ์แมปเลยไม่ต้อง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 
โอเคโอเคมา มาหน้าบ้านหลังสอง <coughs> มาหน้าบ้านหลังสองครั้งนี้ต้องตีหินให้แตกนะเว้ยสันใครไม่ตีหินแตกมึงพอเศร้าแน่โอเคจ่อเลยครับไหลไปจ่อเลยไหลไปจ่อเงียบเงียบ เงียบเงียบเงียบ ไหลไปจ่อเลยไหลไปจ่อเลยเงียบเงียบปล่อยมันถ้ามันสลับหินปล่อยมันมันมีกำลังพอปล่อยมันโอเคจ่อครับโอเค3 2 1ไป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 วิ่งไหลไปจ่อสองด่วนครับไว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 เลยไวไวเลยเร็ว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  โอเคไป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  <coughs> เร็วครับเร็ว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  จ่อสองครับจ่อสองจ่อสองเกียนสลับบ้านไอ้เหี้ยคิดว่าทำอะไรกูได้เหรอ จ่อสองจ่อสองครับจ่อสองฟังภาษาไทยรู้เรื่องมาจ่อสองโอเค3 2 1ไปเข้าไปไปไปเข้าไปเข้าไปออกซ้ายมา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 เร็วๆวิ่งไปจ่อชั้น3ครับไวๆครั้งนี้เอาให้แตกนะเอาให้แตกนะยืนรอคุยอะไรน้องกันไอ้สัตว์ เร็วๆครับจ่อจ่อเลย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 กดกินยากันไฟอะไรให้พร้อม เร็วครับเร็วเร็วเร็วจ่อเลยครับโอเค3 2 1ไปครับไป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 โอเคนิ่งนะเดินหน้านะโอเคครับ1 2 3เดินครับเดินเลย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 เดินดิเดินดิเดินดิ โอเคแล้ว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 โฟไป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 แล้ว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 แอดไหลไปที่หินทุกคนไวๆครับไวๆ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 เลยไวๆเลยแอดไหลไปที่หินทุกคน เร็วๆครับเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว
ท้ายไม่ต้องท้าย
โอเคโอเคมาโอเคมาโอเคมา
สามเลยกัน
เร็ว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 
ไปการกันสามไอ้นุ้ง
เฮ้ยเฮ้ยมันเรียกหินมันเรียกหินไม่ใช่หรอมันเรียกหินไม่ใช่หรอไอ้ทัศน์จะเพิ่งเรียกมันเรียกหินไม่ใช่หรอ มันเรียกหินโอเคจ่อจ่อเลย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 เข้ามาเข้ามาเข้ามาครับเข้ามาทุกคนเข้ามาทุกคนเข้ามาเร็วเร็วเร็วเข้ามาเข้ามาเข้ามา
มันอมอยู่ในหิน
โอเคเข้ามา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 เร็วๆเข้ามาเร็วๆเข้ามาเร็วๆโอเคอย่าเดินเข้าไปดิอย่าเล่าก่อนดิเล่าก่อน
มึงแขนหน้าวาดิ
เร็วๆดิเร็วๆดิเร็วๆดิเคลียร์ไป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 ดิไอ้เหี้ยนี่ตัวสั่งเคลียร์ไปดิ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 โอเคค่อยๆไหลมาโอเคค่อยๆไหลมาค่อยๆไหลมาค่อยๆไหลมา ค่อยไหลมาครับค่อยๆไหลมาค่อยๆไหลมาค่อยๆไหลมาค่อยไหลมาค่อยๆไหลมาหยุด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 อยู่ตรงนี้โอเคเหี้ยแหลกเหลือเกินค่อยไหลมาค่อยๆไหลมาเร็วๆเร็วๆทุกคนเร็วๆทุกคนเร็วๆโอเคเร็วๆครับเร็วๆเรียกซิเรียกซิเรียกได้ไหมเรียกได้ไหมเรียกซิเรียกซิเรียกซิโอเคสไนโฟเข้าไปไปโอปาสไนโฟเข้าไปไปโอปาสไนโฟเข้าไปไปโอปาสไนโฟเข้าไปครับเตรียมเตรียมเตรียมพูม่านำแชมป์พูม่านำแชมป์พูม่านำไปครับไปนำไปนำไปนำไปเตรียมนะเตรียมนะโอเคเตรียมพุ่งพรวดไปเลยนะโอเค1 2 3พุ่งไปเลยครับพุ่งไปเลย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 พุ่งขึ้นบนมาพุ่งขึ้นบนมาพุ่งขึ้นบนมาเร็ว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 พุ่งบนบนมาครับเร็ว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 ไล่เก็บมันเรียงตัวเลยวิ่งเข้าไปที่หินให้เร็วที่สุดไปครับไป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 มันตีหินแล้ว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 
มันอาหินนะ
โอเคไปตีหินไปให้แตะตีหินไปให้แตะเร็ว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  โอ้ยมีกิวเฮียกิวเนียนโอ้โหไอสัตว์สลับบ้าน
อะไรวะ
กูลงไปด่าเอง เฮ้ยอย่าเกรียนสลับบ้านสิครับ เดี๋ยวผมเกรียนแบนบ้างนะ อะไรอ่ะหนึ่ง อะไรอะครับหนึ่งหนึ่งกิวมีสลับบ้านด้วยเหรอ
กูหนึ่งหนึ่ง กูหนึ่งหนึ่งคิวยังไงวะไอ้สัตว์เอ้ย
เย็ดแค่
แอดคิวมึงกักเองอ่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเข้ามาในห้องกูได้เอาได้
ไอสัตว์มันบอกแกแอคกิวเรากากเว้ยมามามาทุกคนมาทุกคนมาเร็วๆทุกคนมาเร็วๆมาหน้าบ้านสองไวๆครับปากดีไอสัตว์ปากดีเร็วๆแชมป์ครั้งนี้เรียกที่หินแอดตีหินให้แตกโอเคไหม โอเคแอดวิ่งเข้าไปที่หินเลยเร็วๆเข้าไปเลยครับเข้าไปเลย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 
บ้านแตกแน่
โอเคเข้าไปเลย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 ทัดเราข้างนอกทัดเราข้างนอกทุกคนวิ่งเข้าไปทุกคนวิ่งเข้าไปทัดเราข้างนอกทุกคนวิ่งเข้าไปครับทุกคนวิ่งเข้าไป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 
ไอ้นุ๊กรอนอก ไอ้นุ๊กรอนอกไอ้ บ้านแตกปุ๊บมึงโดดเข้าไปคู่ครับ
เร็วๆครับเร็วๆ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  ไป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  โอเคไปไปไปทุกคนไป assassin วิ่งไปที่หินให้ไวที่สุดตีไปตีไปโอเควิ่งไปจ่อสาง โอเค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 หัวกิวเรียกโอ้หัวกิวเรียกเลยหัวกิวเรียกเลยกันชั้นสามครับหัวกิวเรียกเลยเร็ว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 ครับเร็ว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 มากันชั้นสามกดโลกีเลยครับเปิดเลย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 กดเลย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 
ไปรอหินนี่หว่าไปรอหินไปรอ
เออเออเออ เออเออหัวกิวรอหินหัวกิวรอหินไปไปไป บาดอะเร็วๆสิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยช้าว่ะ
อะไรวะ มา
เร็วสิครับบาทอะไอ้สัตว์ โหยบาทมึงทำอะไรอยู่เนี่ยไอ้บาทหลุดไอ้สัตว์บาทหลุดโอเคไม่ต้องเอาบาทบากี่แล้วไอ้สัตว์ไม่เอามึงไปกดเลยบีบีบีไปกดดิบีไปกดก่อนดิบีไปกดก่อนดิ บีไปกดก่อนดิบีบีไปกดก่อนดิ
มันเล่นอะไรกันวะไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เอ้ย
อ่ะพี่ชวนพี่
ไอ้เหี้ยบาทหลุดอีก เร็วครับเร็ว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 ไปกดโลกีก่อน โอเคมึงรอเรียกเลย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  ไอ้เหี้ยอนาถเหลือเกินสไนด์ ไอเมทันไม่มาใช่ไหมตกลงไอสัตว์ เหี้ย ควาย ไอสัตว์วางยากูเหรอ ไม่มีเอ็กคอครับจะหลุดไหมเนี่ยไอสัตว์เอ้ย <coughs> หัวกิ้วเตรียมเรียกเลย
เฮ้ยเว้ยมึงไม่ลงกันนะไอ้สัตว์ ไม่บอกกี้มึงจะไล่ยังไง
ลงไป ลงไปเหอะลงไปเหอะลงไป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  เร็วๆครับแล้วก็โลกีมาสิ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 อะไรอย่าหยุดเรียกหนึ่งหนึ่งกิวอยู่ครับ เร็วเร็วเร็วมันมาแล้วมันมาแล้วไอ้ทัศเราเรียกหินไอ้ทัศเราเรียกหินเร็วๆครับเร็ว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 ครับเร็ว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  โอเคดีครับดีมาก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 ไอ้ทัศเรียกหินเลยทัศเรียกหินไปทัศเรียกหินไปเรียกเลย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 ครับเรียกเลยโอเคดีมาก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 อัดหินไว้นะอัดหินไว้นะอัดหินไว้นะโอเคอัดหินไว้อย่าเดินออกหินอย่าเดินออกหินอัดหินไว้อย่าเดินออกหิน เร็วเร็วเร็วช้าไม่ต้องออกไปล้วงช้าไม่ต้องออกไปล้วงช้าไม่ต้องออกไบโอสลิมค้างไว้เลยไบโอสลิมไว้ไบโอสลิมไว้สไนด์คอยออกไปเดี๋ยวตายโอเคนับแล้ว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 มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเห็นว่ามันมาแล้ว โอเคเตรียมนะเตรียมนะเตรียมนะ ไบโอสลิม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 ไว้เร็ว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 โฟไปครับโฟไปโฟไปโฟไป เร็วเร็วครับเร็ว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 มันเรียกแล้ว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 ใจเย็นครับใจเย็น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 ครับใจเย็นสไนโฟออกไปบากี้ดีบากี้ขึ้นดีบากี้ขึ้นดีบากี้ขึ้นดีสไนโฟออกไปสไนโฟออกไปสไนยืนโฟเลยสไนยืนโฟเลยสไนยืนโฟไปยืนโฟในกลุ่มมันในกลุ่มมันโฟในกลุ่มมันไปไอ้นิกโฟในกลุ่มมันไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไบโอสลิมไว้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 เร็ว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 แชมป์เคลียร์กลุ่มครับแชมป์เคลียร์กลุ่มเร็วเร็ว แชมป์เคลียร์กลุ่มครับเร็วๆแชมป์เคลียร์กลุ่มครับเร็วๆไปโอสลิมไว้ไปโอสลิมไว้ไปโอสลิมไว้เร็วๆครับเร็วๆอย่าแตกครับอย่าแตกอย่าแตกนะอย่าแตกนะโอเคนะอย่าแตกนะโอเคออกล้วงมันเลยออกล้วงมันเลยแชมป์บางตัวออกล้วงมันไปแชมป์บางตัวออกล้วงมันไปเร็วๆครับเร็วๆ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 ไปโอสลิมไว้ไปโอสลิมไว้อย่าหยุดไปโอสลิมไว้ไปโอสลิมไว้อย่าหยุดครับอย่าหยุดครับอย่าหยุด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 ครับอย่าหยุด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 ครับอย่าหยุดอ้าวไอสัตว์กากไอเหี้ย กากไอสัตว์ไปเหี้ยไอควายไอสัตว์คนละซีแล้วบอกมาดินายรุ่นไหนละรุ่นไหน ไอเหี้ยเช็ครุ่นมั่งเช็ครุ่นมั่งไอสัตว์
แต่เขาแม่งหนึ่งคิวของตัวไปสัตว์เลี้ยงตัวป้าต้องเรียน3 6 3 6อะแล้วก็หลายสัตว์
ไอควายไอสัตว์ไอเหี้ยแม่เย็ดแหม
ที่เอาป้าเหี้ย โอ้ยเหี้ยพัดเปิดเลย
ไอสัตว์ทะลึ่งไอเหี้ยบอกแล้วอย่ามายุ่งกับกิวกูเย็ดแม่ไอสัตว์ สอนเกียนให้เรียนรู้ไอ้เหี้ย <laughs> ไปไปไปได้คลิปได้คลิปวอสองได้ดู